ลำไยบนเกาะ
เบียร์อยากไม่โดน ดีก็
คือมันสวยอะ
คนใหญ่คนโตมาห้ามกันไม่งั้นก็โดนไม่ยามอ่ะ
นี่พี่ออกเก็บได้
ลำไยเนี่ยเดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวเก็บไปที่บ้านเนี่ย คือเนี่ยคือซุ้ม
เนี่ยลูกใหญ่ๆเนี้ยแก่แล้ว พี่ลูกใหญ่ๆเนี้ยแก่แล้ว
คือ เดี๋ยวเด็ดไป นี่คือซุ้มต้นลำไยอะค่ะซุ้มสวนหย่อมที่ให้ลูกเนี่ย เจ้าถิ่นเขาบอกว่าอายุเป็น100 ปีแล้ว
ต้น
เนี่ยต้นมันจะเป็นลักษณะเนี่ย
ต้มคืออะไร
สวย เนี่ยจุดขายของณดารีสอร์ทเนี่ยจะมีลำไย
เกษียณไปแล้วยศ
มีต้นลำไยซุ้มลำไย
ทุกกลับ
เป็นซุ้มลำไยนี่ลูกค้าที่มาพักก็ลงมารับข้าวต้มรับกาแฟ
รถไฟ
นี่นะคะบรรยากาศตอนเช้า
คนนครปฐมก็ต้อง ไป
อ๋อนี่ณดารีสอร์ทนะคะ อันนี้ต้นลำไย นี่ซุ้มลำไยอันนี้ก็ประธานบริษัทกำลังต้อนรับแขกอยู่ค่ะ <laughs> อันนี้ประธานบริษัทกำลังต้อนรับแขกอยู่นะคะ
มันมีเจ้าอยู่ ที่ว่ามันที่อาจอยู่
อันนี้เดี๋ยวให
ใช่ที่ของ
้ลูกค้าคอมเมนต์ ดีไหมคะ
คะ
ที่พักดีไหมคะ
ดีค่ะสบายค่ะแอร์เย็น
ดีนะคะ แอร์เย็นใช่ไหมคะดีจริงนะ
ดีค่ะห้องสวยห้องสะอาด
อันนี้เราไม่อวยกันเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่อวยนะคะขอบคุณมากค่ะ
แอร์เย็นนอนสบายค่ะ
น้ำระบบน้ำโอเคไหม
โอเคมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะนี่เราไม่ได้อวยนะคะ
ใส่ไลท์ใส่ไลท์
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีอะไรบอกได้นะที่ลูกมาทำ
ค่ะ ค่ะ นี่ประธานบริษัท รับแขกเองเลยนะคะประธานบริษัท
เอา
<laughs> CEO ลงมาดูแลแขกด้วยตนเองเลยนะคะ นี่นะคะ
เราพยายามมาดูแลเองเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นก็
นี่นะคะ
อะไร ถ้าเจ้าของมาดู
เราก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ
คนที่ลง นครปฐมก็เป็นอย่างนี้กัน พอดีลูกค้าแบบพอเราอยู่บ้านเราก็บอกว่ามีวันนี้นะคะยังไงก็ให้ตรงนี้ บางคนก็เหมือนแบบเหมือนเราเกรงใจกัน
วันนี้วันดีค่ะเราก็จะ
แต่เราไม่อยู่
ทำบุญเลี้ยงพระ ทำบุญเลี้ยงพระ
ดีแต่ว่า
กิจกรรมบนเกาะก็มีเยอะนะคะ มีเยอะ ค่าใช้จ่ายค่าอะไรก็ไม่ได้โหดร้ายมากแต่เราเตรียมตัวมา หลักพันก็อยู่ค่ะงบหลักพันก็อยู่ มาณดารีสอร์ทเกาะล้านนี่นะคะ ก็มาดูต้นลำไย ซุ้มต้นลำไยนี่ สวยมาก
ไม่กลัวใคร
ซุ้มต้นลำไย ซุ้มต้นลำไย นี่นะคะ หนึ่งมีหนึ่งรถเครื่องคันไหนพี่อ้อขี่ได้พี่อ้อจะไปอเมซอน โอ้ยพระมาแล้วค่ะ พระมาแล้วค่ะรับพระมาแล้วค่ะ ห้ารูป อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เอาคันเดิม ถูกครับพระก่อน นะคะอันนี้เจ้าของบริษัทนะคะพ่อลูกอ่อน
ทำบุญมาดี
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเจ้าของรีสอร์ท
ค่ะ
เดี๋ยวใส่ฝันลง
ท่าน CEO ไปรับพระแล้วนะคะ
มา
แอมเดี๋ยวพี่อ้อไปอเมซอนกันนะ
รีบเหรอ
รีบ
พามาแล้ว
เอาก็ทำไปสิ
มึงบอกจะถ่ายรูปกูไง
อ้าว ไม่เป็นไรทำพิธีไปก่อนไปถ่ายวิวที่
จะกินอะไรเดี๋ยวให้น้องไปซื้อให้
ไม่เอาจะไปเองจะไปถ่ายวิว
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะนี่เจ้าของเหรอ
ใช่
อ๋อเจ้าของเดิมอ๋อเจ้าของเดิมเออ
เจ้าของรีวิวเจ้าของรีวิวเจ้าของเดิมเพื่อน
อ๋อ
เขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของที่นี่
อ๋อ
วันนี้ป้าเขาไม่มาวันนี้พี่บอลไม่มา
อ๋อ อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เพื่อนสนิทกันด้วย
อ๋อโอเค
น้องกันด้วย
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ไม่แจกครับให้หนึ่งโอเค
แอมเดี๋ยวพี่อ้อไปอเมซอน
โอเค
ถ้าเอาอะไรเพิ่มโทรไปนะเดี๋ยวกลับมา เอารถเครื่องคันนั้นออกให้พี่อ้อหน่อยดิพี่อ้อจะไปอเมซอน ธีรยุมานี่ก่อนธีรยุหลบให้พ่อรถออกก่อนมาหาป้านี่ อันนี้นะคะมอไซค์ให้ลูกค้าใช้ ฟรีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันที่อเมซอนค่ะ